เถียงสำคัญตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรม สำหรับ พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็อาจจะอยู่ที่ว่าฉันจะได้เมื่อไหร่นะครับแต่สำหรับพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี้ก็คือว่าหนึ่งหนึ่งสองจะเป็นยังไง นะครับ พรุ่งนี้ผมผมมีไปศาลด้วยผมเป็นจำเลยนะครับคดีพรกฉุกเฉิน ทำไมทำเสียงฮือฮาคือไม่รู้เลยว่าผมเป็นจำเลย <laughs> คือผมมีสิบคดีนะผมเป็นจำเลยคดีพรกฉุกเฉินชุมนุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับเอ่อ แล้วแล้วแล้วเขาก็บอกว่า ถ้าจะนิรโทษกรรมเนี่ยก็เอาเอาพวกคดีพวกนี้ก่อนนะครับเขาก็คือถ้าเราขอว่าเอาพรกฉุกเฉินพรบความสะอาดพรบจราจรพรบทางหลวงเนี่ย ได้ตั้งนานแล้ว คงได้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคดีพวกนี้เยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ยต้องนิรโทษกรรมคดีเหล่านี้ก่อนหนึ่งหนึ่งสองไม่เอา แล้วก็การที่ยังมีคนดื้อด้านอยู่บางคนใส่เสื้อสีฟ้าอย่างนี้ไปยืนอยู่หน้าสภาไปยื่นหนังสือก็เป็นผลให้เขาก็เลยงั้นก็เลื่อนๆกันไปก่อนเนี่ยเราก็เลยไม่ได้พิจารณาสักทีเพราะเขาก็รู้สึกว่า เขาไม่อยากรับภาระที่จะต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรกับหนึ่งหนึ่งสองนะครับคำถามก็คือว่า <laughs> เอ่อ เอาไงดีอ่ะ เออ เออไม่นี่ในคำถามเนี่ยเอาไงดีอ่ะเออเราเราเราลืมลืมหนึ่งหนึ่งสองก่อนแล้วก็อ่า เอ่ออย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดถึงคุณเมลินแล้วช่วยผมก่อนได้ไหม แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือมันได้คดีอื่นๆได้ร่างของรวมไทยสร้างชาตินิรโทษกรรมให้คดีอื่นๆนิรโทษกรรมให้เจ้าหน้าที่รัฐทหารที่ยิงประชาชน นิรโทษกรรมคดีเสื้อเหลืองกปปสแต่ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง มันจะเป็นยังไง นะครับก็ ขอเชิญถ้าตามลำดับนี้ก็ต้องเป็นคุณศศินันท์ก่อนครับผม
ตามนี้เลยนะ ตามทันก่อนนะคะ ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ตัว พรรคร่วมรัฐบาลเองพูดด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นร่างเขาบอกว่าต้องการความสันติสุขต้องการความปรองดองต้องการทำให้ประเทศเนี่ยกลับมาสู่สภาวะปกติ แต่การที่เขาเรียกว่าเขี่ยเอาหนึ่งหนึ่งสองออกไปจากสมการอย่างเงี้ยโดยที่เราเห็นสถิติคือในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราพยายามจะ defend ตัวเลขกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราจะถูกฝั่งที่เขาไม่อยากให้เราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเอาตัวเลขจำนวนมากๆเนี่ยเข้ามาลดทอนหนึ่งหนึ่งสองตลอดเวลาเช่นเอามาบอกว่ามีจำนวนเป็นเป็นแสนคดีเป็นล้านคดีเลยนะที่ที่รออยู่แล้วถ้าคุณยังดื้อดึงจะรอหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยล้านคดีจะต้องหายไปซึ่งความเป็นจริงไอ้ล้านคดีเอามาจากสถิติของศาลยุติธรรมซึ่งไม่ได้มีการแยกด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นคดีการเมืองหรือไม่เช่นคดีจราจร ซึ่งมันเยอะอะจราจรมันมีเต็มไปหมดเลยไม่ใช่แค่คดีการเมืองอะการไม่ใส่หมวกกันน็อกการ ขับรถไม่มีป้ายทะเบียนก็ตามก็เป็นก็คือคดีจราจรแต่เขาเอาเลขมามาเทียบว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองมันแค่สามร้อยกว่าคดีกับล้านคดีมันต่างกันมากซึ่งความเป็นจริงคือมันเป็นการเปรียบเทียบที่มันผิดฝาผิดตัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนื้อแท้จริงๆคดีการเมืองจริงๆเนี่ยในสถิติที่ทางกรรมาธิการพยายามดึงเข้ามาของศาลยุติธรรมเอ่ยของอัยการเองหรือว่าของทางศูนย์ทนายความที่มีเข้าไปด้วยเนี่ย คุณธนาธรเป็นเป็นสถิติเดียวด้วยซ้ำที่เป็นคดีการเมืองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะเอามาเทียบได้ชัดเลยว่าในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี้ยมันมันมีคดีมาตราร้อยสิบสองเนี่ยเยอะขนาดไหนพยายามจะอธิบายให้คนเข้าใจนะมันก็มีคนที่ที่ เข้าใจแล้วคนที่ไม่พร้อมจะเข้าใจอะไรเลยก็มีเหมือนกันในในชั้นกรรมาธิการนะคะก็ต้องบอกว่ามันมันมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็มันเป็นการทำงานแบบ ทำงานกับที่เหมือนอาจารย์เหรียญทองพูดเมื่อกี้ว่ากับคนที่เขาไม่ได้กระตือรือร้นที่จะนิรโทษกรรมอ่ะเขาก็จะ พูดกันไป ห้าบาทสิบบาทกันไปทุกทุกทุกสัปดาห์โดยที่เราก็พูดอยู่แล้วว่าจริงๆต้องคุยกันตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำว่าจะรวมหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าเพราะหนึ่งหนึ่งสองเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นขัดกันจริงๆกับทุกๆกับทุกคนที่ทุกคนมีประเด็นจริงๆหรือว่าเราพยายามมีความพยายามที่เราจะขอตั้งอนุหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเนาะ เพื่อตั้งมาเลยว่าเนี่ยมีอนุหนึ่งหนึ่งสองจะได้มาดูว่าไอ้หนึ่งหนึ่งสองที่คุณที่คุณกลัวกันนักกันหนาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคดีอะไรบ้างมันไม่ได้มีเป็นคดีที่มันน่ากลัวขนาดนั้นมันเป็นคดีที่มันแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นอาชญากรรมร้ายแรงแต่สุดท้ายแม้กระทั่งตั้งอนุหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะตั้ง เขาไม่ต้องการให้มีคำว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือคดีหมิ่นหรือคำพวกนี้อยู่ในคณะกรรมาธิการเลยเพราะมีความเกรงกลัวว่าจะทำให้เกิดแบบ ความเคลื่อนไหวของของฝั่ง conservative กลัวจะมีม็อบกลัวจะมีคนลุกฮือประมาณนี้แต่พอมันมีการยุบพรรคเนี่ยเขาก็หาเหตุผลใหม่อ่ะ ว่านี่ไงเพราะมันมีการยุบพรรคไงเราเลยไม่สามารถที่จะรวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองได้ซึ่งแบบเอ้าตอนแรกเหตุผลมันไม่ใช่แบบนี้นะเหตุผลคือเรื่องเรื่องหนึ่งมาเปลี่ยนว่าบอกว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปยุ่งเนี่ยเขาจะใช้คำตลอดเวลาว่าอ่าการนิรโทษกรรมที่รวมหนึ่งหนึ่งสองเป็นการไปก้าวล่วงพระราชอำนาจเป็นการไปก้าวล่วงสถาบัน เพราะว่าประมาณว่าแบบเนี่ยการนิรโทษกรรมให้คนที่ที่ที่ละเมิดสถาบันเนี่ยมันคือการที่เราไปก้าวล่วงสถาบันอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งเขาก็มีความกังวลว่าเนี่ยถ้าพรรคไหนที่ไป แสดงความคิดเห็นในกรรมาธิการว่ารวมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็อาจจะถูก ถูกพิจารณาเรื่องของการยุบพรรคได้เหมือนกันเขาพูดถึงขั้นนั้นเลยนะ
เขาเขานี่ใคร
ก็คนที่ในกรรมาธิการที่อยู่ว่าไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุผลคล้ายๆกัน
ไม่ไม่มีชื่อใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค
ทั้งคนที่ไม่เออ ต้องรู้ชื่อเลยเหรอ
เอาไม่รู้ก็
เปิดรายงานได้นะคะเปิดรายงานดูได้ก็แบบนั้นหรือแม้กระทั่งตอนที่รายงานจบไปแล้ว ตอนที่พยายามจะไปคุยเรื่องของอ่าพรบที่จะเข้าสี่ร่างว่าจะเอายังไงกันดีนะแล้วสี่ร่างนี้จะทำยังไงพยายามจะบอกเขาว่าให้รับไปก่อนได้ไหมสี่ร่างแล้วก็เราค่อยไปเถียงกันในชั้นกรรมาธิการก็ได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยการวาระแรกมันไม่ได้มีอะไรเลย วาระแรกคือการที่รับวาระทั้งหมดแล้วก็เอาเข้ากรรมาธิการแล้วก็เอาไปค่ะไปเถียงกันคือถ้าจะจะไม่เห็นด้วยจะอะไรเนี่ยเราไปเถียงในชั้นกรรมาธิการเพราะอย่างน้อยๆในชั้นกรรมาธิการเราจะได้มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านมาช่วยกันแบบตกตกประเด็นกันว่าอันไหนควรไม่ควรอย่างไรแต่ปัญหาคือว่าแม้กระทั่งการรับหลักการง่ายๆที่สุดอ่ะ ก็ยังมีความกังวลเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามัน หนึ่งสองกลายเป็นเรื่องที่มันแบบเปราะบางจนเกินไปหรือแม้กระทั่งทุกครั้งที่มีการกล่าวอ้างถึงศาลรัฐธรรมนูญน่ะ แดมก็จะพยายามพูดกับทุกคนทุกครั้งว่า ทำไมเรา ไม่ ไม่ทำให้สภาเราศักดิ์สิทธิ์บ้างทำไมเราถึงต้องแบบรอฟังศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวตลอดเวลาทำไมเราไม่ทำให้เห็นว่าในสภาเราคือเราเป็นพยาบาลชนในการที่จะแบบเออผ่านกฎหมายที่เป็นที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ได้ก็ได้รับคำตอบแบบเหมือนเดิมทุกครั้งแหละว่าเออเอาไปหนึ่งหนึ่งสองเอาไปอภัยโทษได้ไหม
อืมอืม
หรือว่าแยกอีกฉบับได้ไหม
ครับ
นะล่าสุดที่คุยแบบแบบแบบสโคปที่สุดนะคะกับกับกับฝั่งรัฐบาลที่ที่เขาพอจะมีเสียงอยู่ในเอ่อมีเสียงดังอยู่ในฝากฝั่งรัฐบาลอยู่เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเอ่อสิ่งที่เขาตั้งใจก็คือว่าอยากจะให้มันผ่านอ่าคดีอื่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยค่อยไปร่างกันมาอีกอันนึงได้ได้ได้ไหมที่เป็นแบบหนึ่งสองอย่างเดียวเพียวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะทำยังไงก็ค่อยมาคุยกันว่าจะร่างกันแบบไหน
อืม เราก็จะได้โหวตคว่ำเพียวๆ
นั่นแหละก็อยากบอกว่าอย่างนั้นมันก็ทำให้เหมือนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าคุณแบบแบ่งคุณผลักพวกเขาออกไปเลยอะหรือบางคนเอ่อต้องบอกว่าสสไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจประเด็นนี้นะคะ
ครับ
มันก็มีบางคนที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้มีนักการเมืองเอ่อมีนักกิจกรรมลี้ภัยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้มีคนยังโดนจำคุกอยู่สสบางคนที่แบบอ่าเป็นอดีตคนที่ใส่เสื้อสีมาก่อนนะคะพูดกันประโยคนึงที่แจงก็ตกใจเหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้มีมีนักโทษการเมืองอยู่ในอยู่ในเรือนจำด้วยเหรอด้วยเหรออะไร
อืม
พวกเราออกกันมาหมดแล้วไม่ใช่เหรออะไรเออพวกเราพวกเราคืออะไรคะอ๋อก็คือเสื้อแดงออกมาหมดแล้ว
อ่ะตกลงสีอะไร
อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละสีนั่นแหละอะไรเนี้ยแล้วก็บอกว่าแล้วก็แล้วก็บอกว่าที่มันอยู่ที่ยังอยู่อ่ะเป็นพวกสามนิ้วไม่ใช่เหรออ่าคือแบบคือเขาไม่ได้ติดตาม
อ๋อคือเขาคิดว่าคุณเนี่ยพวกเราคือเสื้อแดง
เออคือแบบเป็นเสื้อแดงคือพวกเสื้อแดงไงพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
คุณน่ะไม่ใช่พวกสามนิ้ว แต่เสื้อแดงก็ยังไม่หมดเอาจริง
เออก็วันนั้นคือวันหลังจากที่อภิปรายที่โพกผ้าด้วยแหละค่ะคนเขาก็เรียกไปคุยว่าจะทำยังไงต่อดีทำไงต่อดีเสนอมาหน่อยเราก็บอกว่าก็อย่างที่เสนอไปนั่นแหละค่ะว่าคือสิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็ประมาณนั้นก็คือก็เลยคิดว่าเนี่ยมันยังมีคนที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงมันต้องต้องค่อย remind ในสภาให้มันบ่อยขึ้นนะคะแล้วคิดว่าหนึ่งหนึ่งสองก็คือพอมันมีไอเวทีสามเวทีนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเสียงดังมากขึ้นที่จะพูดเรื่องหนึ่งสองจริงๆแอบเสียดายเหมือนกันที่วันนั้นน่ะมันไม่ได้เข้าเนาะเพราะเราก็เตรียมทีมอภิปรายกันเรื่องนี้เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ๆอ่า ครับ ครับ ครับขอบคุณครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มีบางคนบอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่พอจะนิรโทษเนี่ยต้องทำให้มันเป็นพิเศษนะฮะโอเคครับเชิญท่านต่อไปครับ
ประมาณนี้ค่ะ
คือเอ่อเป็นทั้งเรื่องประสบการณ์เอ่อตรงนี้ด้วยว่าอะไรคือคดีเอ่อบรรยายได้ด้วยลักษณะต่างๆ เช่นหนึ่งคือผมคิดว่าคดีกฎหมายปกติเนี่ยมันก็คือคดีระหว่างคู่ความเนาะลักษณะของคดีการเมืองคือนอกจากตัวคู่ความแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนอื่นนอกนอกคดีอ่ะที่ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงอ่ะ ก็ก็สนใจหรือรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนได้เสียด้วยเหมือนกันถูกไหมครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือผมคิดว่ารายละเอียดในคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตีความกฎหมายหรือเรื่องของวิธีพิจารณาคดีก็ดีเนี่ยมันไม่เป็น มันไม่ตรงไปตรงมาตามหลักวิชานิติศาสตร์ที่เคยเรียนมันมีอะไรการขยายการทำอะไรนอกลู่นอกทางโดยที่อธิบายไม่ได้ซึ่งปัจจัยต่างๆที่อธิบายทางนิติศาสตร์ไม่ได้เนี่ยเราก็เรียกว่าอันนี้เป็นปัจจัยทางการเมืองนะมันก็มีความเป็นคดีการเมืองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นเรื่องเฉพาะของเอ่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือไอ้สิ่งที่อธิบายไม่ได้ทั้งหมดถ้าจะให้สรุปรวบยอดอันเดียวคือมันมีความไม่สมเหตุสมผลทางตรรกะอะไรอยู่เลยนะถ้าพูดง่ายๆคือมันงี่เง่าคือมัน absurdity นะครับคือมันมันงี่เง่าคือคือในในช่วงของการเป็นกรรมาธิการเอ่อนิรโทษกรรมเนี่ยก็เข้าใจว่าที่สำคัญที่สุดคือนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าแต่ว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามสุดท้ายที่กรรมาธิการพิจารณาแปลว่าหกสิบวันแรกไม่มีเลยแล้วก็ต่อหกสิบวันที่สองก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยจนถึงการต่อหกสิบวันครั้งที่สามนะตอนนั้นก็คือผ่านมาครึ่งปีแล้วแล้วก็จน จนสัปดาห์ สุดท้ายคือคือประมาณสองสัปดาห์สุดท้าย ถึงมาพูดกันว่า จะนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยก็ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าคือ ถ้าเกิดยืนยันว่าจะเอาเนี่ยแล้วก็เอาโหวตถ้าโหวตตามสัดส่วนเนี่ยก็ ประเด็นนี้ก็อาจจะตกนะครับเราก็ต้องบอกว่าก็ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้แตะแตะเอาไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็คือคือยังไงก็ได้เลี้ยงประเด็นอย่าให้มันอย่าให้มันตกตั้งแต่ชั้นกรรมาธิการเนอะคือบอกเออเอออันนี้เป็นอันมีปัญหาก็อาจจะต้องพิจารณาแยกแต่ถามว่าเวลาคุยเนี่ยนะฮะก็ข้อสังเกตที่หนึ่งก็คือมันก็มี มันเหมือนเรียกว่าอะไรฮะ เนี่ยคือคือเวลาคุยเนี่ยมันมีความไม่สมเหตุสมผล คุยแล้วมันมันไม่สมเหตุสมผลเลยอย่างเช่นนะครับ เอาตัวเลขมานะครับทำไมเอาคน ยี่สิบคน สามสิบคน มามาทำให้คนอีกเป็นร้อยร้อยคน ต้องรอนะเพราะว่าคดีเราย้อนหลังไปถึงสี่แปดสี่เก้ามันก็มีคนเป็น หลักร้อยหลักพันนะครับแต่จริงๆก็คือคนหลักร้อยหลักพันเกือบทั้งหมดเนี่ยคือคนที่คดีสิ้นสุดแล้วเอ่อ ออกมาแล้วคือนิรโทษกรรมที่เขาจะได้มาเป็นในเชิงสัญลักษณ์คือการประกาศว่า เอ่อไม่ผิดแล้วนะหรือได้ใบหรือล้างประวัติอะไรแต่ว่าอันที่มันเป็นประเด็นแบบสดๆจริงๆก็คือคนที่ติดอยู่ในคุกซึ่งก็คือตอนเนี้ยนะครับเป็นอันนี้นะครับแต่มันก็จะมีการพยายามเอาตัวเลขต่างๆมาแล้วตัวเลขอื่นคดีเป็นเป็นหมื่นนะครับคือต้องบอกว่าคดีการเมืองมันไม่มีใครแทร็ก พอมันไม่มีใครแทร็กเนี่ยขอไปที่ศาลศาลก็บอกก็ไม่รู้แต่ว่ามีคดี มาตราเนี้ยประมาณเนี้ยมีคดีในช่วงที่ผ่านมา คดีจราจรเท่านี้คดี เอ่อหมวดความมั่นคงก็มีประมาณเท่าแต่แต่อันไหนเป็นการเมืองหรือเปล่าไม่รู้นะครับถามตำรวจตำรวจก็ไม่มีเก็บถามใครก็ไม่มีใครเก็บเพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็แล้วแต่ใครจะจะสรุปให้มันใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้นะแต่หนึ่งหนึ่งสองมันมันมีนะว่าว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลับมาที่ว่าในแง่หนึ่งที่ประชุมก็จะพูดว่าอันนี้มันก็เป็นแค่กฎหมายอาญาธรรมดานะครับแต่ทำไมกฎหมายอาญาธรรมดามันถึงนิรโทษรวมกับอันอื่นไม่ได้มันก็เป็นการเหมือนสารภาพอยู่ในตัวเองเหมือนกับว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กฎหมายอาญาธรรมดามันมันมีตำแหน่งแห่งที่ที่มันพิเศษกว่ากฎหมายอาญาทั่วๆไปอ่ะเพราะถ้ามันเท่ากับอาญาอื่นๆเนี่ยทำไมมันจะนิรโทษไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้นี่คนคนค้านก็จะมีอยู่สองแบบนะมีทั้งแบบจริงจังนะว่าไม่ได้เลยคือเป็นเรื่องของการเทิดทูนอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เราเข้าใจอันนี้เพราะว่าพรรคเขาอุดมการณ์พรรคเขามาอย่างนี้แต่อีกแบบก็จะเป็นแบบหวังดีก็คือก็คือจริงๆเขาไม่ได้อะไรกับหนึ่งหนึ่งสองแต่เขากลัวว่ามันจะดันให้ประเด็นอื่นไม่สำเร็จเขาก็อยากให้แยกนะครับทีนี้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วถ้าเกิดแยกแล้วมันผ่านก็เรื่องนึงแต่เรากลัวว่าถ้าเกิดแยกเนี่ยอันนี้ปิดประตูเลยคือคือก็ก็ทุกคนได้หมดแล้วก็ทิ้งหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้นะมันมีความมันมีความเจรจาอะไรกันอย่างเงี้ยนะที่ที่เราก็พยายามจะกัดฟันอธิบายชี้ให้เห็นแต่ว่าที่ประชุมกรรมาธิการมันก็ไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดในการแบบอะไรอะแสดงความสมเหตุสมผลทางตรรกะพูดอย่างนี้นะมันก็เป็นเรื่องของการมา เจรจากันนะครับอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีนะก็คือเป็นเรื่องที่เจรจาหรืออภิปรายกันตรงไปตรงมาไม่ได้มันต้องขี่ม้าเลียบค่ายมันต้องอะไรแล้วจริงๆก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยถึงคดีจะมีเยอะแต่คดีหลายๆคดีมันเป็นคดีที่มันสิ้นผลไปแล้วทางการเมืองคือมันไม่ทำให้เกิดความไม่สงบหรือหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันในทางกลับกันคดีการเมืองที่ส่งผลให้เกิดความไม่สงบทุกวันนี้หมายถึงว่าความตึงเครียดอะไรเนี่ยมันคือหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นถ้านิรโทษกรรมโดยไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าความตึงเครียดมันก็ยังอยู่คือคำถามคือจะนิรโทษไปทำไมถ้าเกิดนิรโทษแล้วแล้วมันสังคมไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะครับอย่าลืมคนจำนวนมากที่โดนหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ใช่แกนนำทั้งหมดนะมีคนเอ่ออันนี้เพราะว่าเคยเป็นอนุกรรมาธิการในชุดติดตามผลของหนึ่งหนึ่งสองด้วยพอเข้าไปเจอเนี่ยแกนนำมีน้อยมากคนธรรมดาไปกดไลค์กดคอมเมนต์ผิดติดคุกที ยี่สิบสามสิบ ปีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยในภาพของกรรมาธิการเนี่ยไปคิดว่ามันมีแต่อะไรอะแกนนำสามกีบพวกจะล้มเจ้าอะไรอย่างนี้จริงๆไม่ใช่เลยคนธรรมดาเยอะกว่าเยอะที่เขารออยู่นะคือผมคิดว่าพอกรรมาธิการเนี่ยไม่ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดว่าคนที่ติดคุกเป็นใครเนี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขใช่ไหมมันก็ง่ายที่จะปัดทิ้งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต่อให้เป็นแกนนำเนี่ยที่คุยกันก็คือจริงๆมันคือการ การอนุญาตให้นักรบวางอาวุธแล้วกลับบ้าน นะคือหลายคนอาจจะอยาก ลดเพดานการเคลื่อนไหวยุติการเคลื่อนไหวหรือใช้ชีวิตธรรมดาแต่พอคุณมีหนึ่งสองดันหลังอยู่ คนมันลงไม่ได้มันต้องสู้ต่อเพราะว่ากลัวว่าถ้าวางปุ๊บโดนตลบหลังใช่ไหมคือว่าจริงๆการการนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นเรื่องจำเป็นมากแต่ก็ก็มันก็ไม่มีใครฟังแล้วข้อสังเกตก็คือในขณะที่ตัวแทนของคู่ความขัดแย้งแบบเก่าก็คือเหลืองแดงเนี่ยมาครบในกรรมาธิการนะ สามกีบไม่มีนะ ไม่ไม่มีตัวแทนเยาวชนนะคือหายไปเลยก็คือมันเวลาคุยเนี่ยเขาก็คุยกันอยู่ในกรอบแดงเหลืองซึ่งเขาพร้อมจะ ยุติสงครามกันแล้วเนาะแต่แต่คู่ขัดแย้งใหม่ คือเยาวชนไม่มีแล้วถ้าวันนั้นไม่ไม่เอาไม่เอาเอ่อไมค์นะไม่เอาไอลอเข้าไป หายไปเลยไม่ไม่มีใครนำเสนอคนรุ่นที่ผ่านมาที่ที่เพิ่งต่อสู้กันมาหยกๆเลยนะอันนี้ก็บรรยากาศมันก็แล้วพอมันมีเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซ้ำเข้ามาเนี่ยอันนี้ไม่ช่วยเลยนะครับนอกจากในกรรมาธิการตอนที่ผ่านสภาเองก็มีพรรคที่ พรรคภาคใต้ก็ยกขึ้นมาแล้วว่ามีมีคำวินิจฉัยซึ่งจริงเป็นการอ่านคำวินิจฉัยซึ่งมันเกินเลยจาก จากตัว คำวินิจฉัยจริงๆไปตั้งเยอะเป็นการเหมือนอะไรตีขู่มาว่านี่เห็นไหมมันมีอันนี้ห้ามพูดเลยห้ามพูดถึงอันนี้ซึ่งซึ่งอันนี้มันมันจะคำวินิจฉัยนี้ไม่ได้ช่วยนะครับแต่จริงๆคำวินิจฉัยมันแค่บอกว่าลงชื่อแก้ไม่ได้ แต่มันไม่ได้บอกอะไรเรื่องว่าห้ามนิรโทษแต่ว่าคนเอามาบอกว่า ห้ามห้ามหมดเลยกลายเป็นว่า หนึ่งสองกลายเป็นแบบทาบูเลยห้ามพูดคำนี้พูดมาปุ๊บ มันมันจะมีคนแบบ react รุนแรงมากนะอันนี้ก็ก็ก็ให้ดูแล้วคือจริงๆมันจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าจุดสูงสุดของนิรโทษมันคือการนำไปสู่สังคมที่สงบสุขนิรโทษอื่นมันไม่ได้ผลมันนิรโทษเดียวที่มันจะช่วยมันคือนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองถ้าเกิดไม่ยอมเข้าใจตรงนี้นิรโทษไปไม่มีประโยชน์
ครับผมขอบคุณครับที่ อาจารย์ได้สรุปว่าเวลาพูดคุยในสภาเนี่ยคนจะไม่ค่อยแสดง ตรรกะที่สมเหตุสมผล <laughs> นะฮะก็น่าเศร้าอยู่นะครับแล้วก็ยังจำได้อยู่ว่า คุณแพทองธารตอนหาเสียงท่านบอกว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองให้เอาไปคุยในสภา นะครับ ส่วนพอไปสภาแล้วมันก็จะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นะครับ เชิญครับ
ฐานความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับผมก็ข้อสังเกตแรกเนี่ย หลายคนถามว่าทำไมต้องรวมต้องรวมหนึ่งหนึ่งสองผมถามว่าทำไมต้องไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง เพราะว่าถ้าหากเราดูประวัติศาสตร์กฎหมายนิรโทษกรรมมานะครับผมอันนี้ก็เอามาจากบทความไอรอนนี่ขโมยมานะครับผม ก็ถ้าเราดูประวัติกฎหมายนิรโทษกรรมตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองตั้งแต่ปีพศสองสี่เจ็ดห้านะครับผม ก็มีกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้วอย่างน้อยยี่สิบสามฉบับ ฉบับแรกเนี่ยก็คือหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองสองสี่เจ็ดห้า สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมหลังมีการรัฐประหาร หก ครั้ง เกี่ยวกับการกบฏคดีกบฏ สาม ครั้ง เกี่ยวกับการชุมนุม หมายความว่า ยี่สิบ ครั้งเนี่ยครับผมใน ยี่สิบสาม ครั้งเนี่ย ยี่สิบ ครั้งหรือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกี่ยวกับการรัฐประหาร เกี่ยวกับการกบฏ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ทำไมอำนาจในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยถึงถูกผูกขาดไว้กับคนที่มีอำนาจ คนที่ถืออำนาจรัฐ ถ้าหากคุณพยายามก่อกบฏแต่ไม่สำเร็จ คุณได้รับการนิรโทษกรรม ถ้าหากคุณทำรัฐประหาร คุณได้รับนิรโทษกรรม ถ้าหากคุณเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองสำเร็จ คุณได้รับนิรโทษกรรม แต่ถ้าหากคุณออกมาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองโดยสันติ คุณจะไม่ได้รับนิรโทษกรรม คำถามที่ผมถามเลยเลย ทำไมถึงต้องไม่รวม หนึ่งหนึ่งสอง ข้อสังเกตที่สองนะครับผม ผมว่ามันปฏิเสธไม่ได้เลย โดยเฉพาะหลังจากปรากฏการณ์ทางการเมือง สองห้าหกสาม เป็นต้นมานะครับผม ว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งทางการเมืองระดับหนึ่งเลย ถ้าหากคุณสังเกตข้อเรียกร้องของเยาวชนหนุ่มสาวตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็นประเด็นปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มันอยู่ที่จุดศูนย์กลางทางการของความขัดแย้งทางการเมืองเลย ดังนั้นถ้าจุดประสงค์ของกฎหมายนิรโทษกรรม คือคลี่คลายแก้ไขปัญหาทางความขัดแย้งทางการเมือง แต่คุณกลับไม่พูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย ความขัดแย้งมันก็ไม่ได้หายไป มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้เป็นเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงของไฟความขัดแย้งทางการเมือง แต่คุณต้องการดับไฟ แต่คุณไม่เอาเชื้อเพลิงออกเนี่ย ไฟมันก็ยังลุกลามไปเรื่อยๆ ข้อสังเกตที่สามนะครับผม ผมคิดว่าการที่เราไม่รวม ถ้าเราไม่รวมกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย มันจะเป็นการทำให้สังคมตั้งคำถามพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากรัฐบาลต้องการให้ประเด็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยไม่เป็นประเด็นทางการเมือง อยากให้ประชาชนเริ่มพูดถึงเรื่องแต่ หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ได้เนี่ย แต่ถ้าหากคุณเอา หนึ่งหนึ่งสอง ออกมาเป็นแกะดำ ทุกฐานความผิดอื่นเนี่ยได้รับนิรโทษกรรมหมดเลย แต่ หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้รับ คนมันก็ต้องถามมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่ออกจากการพูดถึงจากโดยสังคมหาก หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยไม่ได้รับนิรโทษกรรม เพราะมันจะเป็นจุดด่างพร้อย มันจะเป็นการทำให้สังคมตั้งคำถามแบบไม่หยุด และประเด็นสุดท้ายนะครับผม เรื่องการอภัยโทษเห็นพี่แจมพูดถึง หลายๆท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าเวลาพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย การอภัยโทษจะเป็นมาตรการที่ดีกว่าไหมสำหรับผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองภายใต้ฐานความผิดดังกล่าว ผมคิดในทางกลับกัน ผมคิดว่าถ้าจุดประสงค์เนี่ยก็คือเราอยากหาที่วางที่ตั้งของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่สง่างามเนี่ยครับผม การที่เราผลักภาระในการเอาคนออกจากคุกเพราะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์มันจะเป็นการดึงพระสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามามีความเกี่ยวเนื่องกับประเด็นทางการเมืองที่มีความขัดแย้งสูง ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการอภัยโทษเนี่ยไม่ใช่คำตอบแต่ว่าการใช้อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการออกกฎหมายเพื่อคืนอิสรภาพให้กับผู้ถูกดำเนินทางคดีทางการเมืองเนี่ยผมว่ามันเป็นทางออกที่ดีกว่าการอภัยโทษครับ
ครับผมขอบคุณครับพูด ตอบคำถามนะครับแต่ว่าคุณอัครชัยแสดงความคิดเห็นในฐานะวิชาการฟังฟังคนที่ถูกดำเนินคดีดีกว่า <laughs> ครับผม ถ้าหากว่า นิรโทษกรรม ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง คุณเมรินคิดว่าอย่างไงแล้วคุณเมรินคิดยังไงกับข้อเรียกร้องจากคนที่จะไม่ยอมยกมือให้ที่เขาบอกว่าให้ทุกคนไปขออภัยโทษเอาเองถ้าไม่อยากติดคุกครับผม
อืม อืม เออจริงๆจริงๆจะบอกว่าพอเป็นเรื่องนิรโทษกรรมแล้วก็ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราอยากให้ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ในประเทศ มาก่อนคนที่อยู่นอกประเทศโดยเฉพาะกับคนที่กำลังอยู่ในคุกตอนนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าความสำคัญของเราในตอนนี้คือคือเขาไม่ควรที่จะอยู่ในคุกควรที่จะออกมา เหมือนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยคือคือสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดยืนของเราที่ชัดเจนมากๆเวลาเราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ นิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็คือคนในประเทศต้องมาก่อนคนนอกประเทศอย่าห่วงคนนอกประเทศนะคะเขา happy กันมาก เพราะว่ามันก็ไม่มีใครมาคุกคามแล้ว มันก็เลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันก็เลยทำให้เรา รู้สึกว่า เอ่อการที่หนึ่งในสิทธิมนุษยชนที่เราจะได้มี บ้านอยู่ที่ปลอดภัยเนี่ย ไม่รู้ทำไมมันถึงกลายเป็น privilege หรือมันถึงกลายเป็น privilege ในประเทศไทย ก็เลย ก็เลยมีความคิดก็เลยมีความคิดเห็นแบบนี้เป็นหลักค่ะแต่ว่าแต่ว่าความคิดเห็นของเราความจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมัน มันจะเอามาอ้างแค่เรื่องพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าทุกจากจากมุมมองของประชาชนอย่างเราเนี่ย มามาตราหนึ่งหนึ่งสองสำหรับเราเรามองว่ามันเป็นการเอามาเอากฎหมายมากลั่นแกล้งที่ที่กว้างมากๆมากกว่า ยกตัวอย่างจากประเด็นของเราก็คือเราถูกหนึ่งหนึ่งสองจากการที่เราพูดถึงฟูฟู ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรไม่ make sense เลยแล้วเราอายมากๆทุกครั้งที่ต้องอธิบายกับ ต่างชาติกับ activist ต่างชาติกับสถานทูตให้ฟังว่าเออเนี่ยโดน หนึ่งสองโดน จับเข้าไปขังคุกใต้ดินกับศาลเพราะว่าเราไปว่าหมาของเขา มันเป็นมันเป็นความอับอาย ทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้ มากๆ แล้วก็ จากหลายๆประเด็นที่มีการเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมากล่าวหาเนี่ยมันแทบหลายๆหลายๆเรื่องแล้วก็ส่วนมากแทบจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์โดยตรงเลย ก็ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็เลยคิดว่ามันมันก็ดูไม่ make sense เหมือนกันที่จะไม่มีการเอาหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปรวมในนิรโทษกรรม แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ถึงความกลัวที่เขามี ถ้าไม่มีกฎหมายนี้แล้ว แล้วก็ชอบมีหลายๆคน หยิบยกคำพูดขึ้นมาพูดว่าเราตั้งคำถามกับกฎหมาย ซึ่งมันก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำจริงๆ แล้วก็เราก็ควรที่จะสงสัยคนที่ไม่กล้าที่จะตั้งคำถามกับกฎหมายมากกว่า ว่าทำไม มันถึงกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งเพราะว่าการที่เรา สนใจแล้วก็ตระหนักรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองรวมถึงการตั้งคำถามกับประเด็นต่างๆด้วยเนี่ยมันคือหนึ่งในสิทธิ มันคือหนึ่งในหน้าที่พลเมืองโลกที่ทุกคนควรพึงกระทำกัน แล้วก็ รู้สึกว่าประเด็นเคสของเราคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ จากมุมมองของของผู้ลี้ภัยพอดีว่าไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างไม่ได้ตามเรื่องนี้มานานแล้วมันก็เลยขาดขาดเกินเกินบ้าง คือพอพอหลังจากที่เราลี้ภัยออกมาเนี่ย มันมันเป็นเหมือน ครั้งแรกที่ได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเนาะอย่างทุกคนจะติดภาพเมนูสุวิชาเป็นแบบเด็ก มัดหางม้าชูสามนิ้วหันหลังกับภาพที่ Impact หรือไม่ก็จะเป็นเราที่ผมแดงไปถือโพ เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อะไรเงี้ยทุกคนเหมือนจะมีภาพติดว่าเราเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากแต่ว่าพอพอได้ลี้ภัยมาปุ๊บ มันก็ทำให้เราได้กลับไปเป็นคนปกติทั่วไปอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเศร้ามากๆที่ว่าเอออันเนี้ยมันคือชีวิตที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก ไม่ควรมีเด็กคนไหนเลยที่ต้องเสียสละชีวิตตัวเองอนาคตของตัวเองทุกอย่างมาเพื่อกับ กับการที่ถูกปิดปากแล้วก็ถูกคุกคามหนักมากขนาดนี้ เอ่อการที่เราพูดถึงประเด็นของเรื่องเสรีภาพทางการแสดงออกในต่างประเทศเนี่ย มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ ที่มันผิดปกติมากๆกับทุกอย่างที่เราเจอมา เวลาเราพูดว่าเออเนี่ยเราโดนหมายจับสองครั้ง โดนจับสองครั้งในหนึ่งอาทิตย์นะ โดนตำรวจลากตัวไปเลย โดนรถตำรวจขับตามเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่มาก มันกลายเป็นเรื่องที่คนก็จะอกตกใจแบบอ๋อ อุ๊ย แย่จังเลย แต่พอไปพูดในต่างประเทศเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆ โดยเฉพาะกับอายุของเราที่ยังเป็นเยาวชนด้วย แล้ว พอมันเป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่านิรโทษกรรม มันควรที่จะรวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยจริงๆ เพราะว่ามันคือสิ่งที่มีปัญหามากๆ โดยเฉพาะยิ่งกับประเด็นของเยาวชนที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ยังมีเยาวชนที่ถูกจับเข้าไปขังในคุก อีก แถมยังอายุน้อยที่สุดอีก อายุสิบสี่ปี มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ผิด มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเลย แล้วก็ เป็นเรื่องที่ เอ่อ ตัวเราในตอนนี้ที่ลี้ภัยมาแล้วสามปีและสิ้นปีนี้ก็จะได้สัญชาติแคนาดาแล้วพอเราหันกลับไปมองประเด็นนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะเราที่ที่เราจะกลับไปทำความเข้าใจกับมุมมองของคนที่มีความขัดแย้งกับประเด็นนี้มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราต้องออกมาอธิบายว่าเสรีภาพทางการแสดงออกมันคือเรื่องปกติมากๆโดยไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนประเด็นสถาบันกษัตริย์หรือจะเป็นประเด็นอะไรก็ตามแต่มันคือเรื่องปกติที่สุดนี่คือสิ่งที่ ตัวเราในตอนนี้สามารถพูดได้ และก็เข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้แต่พอเรากลับไปนึกถึงบริบทที่เราต้องไปอธิบายในประเทศไทยแล้วเราก็รู้สึกให้รู้สึกเคารพกับคนที่ยังอยู่ในประเทศแล้วต้องทำงานพวกนี้ต่อไปมากๆแต่ว่ามันก็คือนั่นแหละค่ะ ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองสำหรับเรามองว่ามันคือการกลั่นแกล้งทางการเมืองมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คดีที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์ด้วยซ้ำมันคือคดีที่สร้างขึ้นมาเพื่อปิดปากประชาชนแล้วก็ทำให้ เอ่อ ทำให้ทุกคนที่อยู่ในมาตราที่ต้องได้รับผลกระทบจากมาตรานี้ไม่มีทางสู้ด้วยโอ้ต้องขออภัยจริงๆนะคะไม่ได้พูดไทยมานานจริงๆมันลืมศัพท์ไปหมดแล้วค่ะ
ครับผมขอบคุณครับก็ ใน